สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็คือแม่ออมเองค่ะ แอบกระซิบมาว่านะคะ ของเขาดีจริงๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ออมจะมาป้ายพิกัด ซึ่งเป็นเซรั่มในดวงใจนะคะ ที่ฮิตตลอดกาลเลยแต่คือ number one นะทุกคนค่ะเลิศมาก อยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรอ่ะให้ดูผิวก่อน ความผิวนั้น30ยังแจ๋วนะคะทุกคน คือเนียนมากเลย หน้าออมสังเกตได้เลยว่าไม่มีกระไม่มีรอยดำเลยนะคะ จะมีแต่จุดตรงนี้นะคะ ที่แบบยังคงค้างอยู่ อันนี้ก็คือหายไปเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ว่าเมื่อก่อนหน้าเนี่ย ตรงคางนี่หนักมากเลยเห็นไหมเห็นภาพไหม ชัดนะ มาดูกันค่ะว่าไอเทมที่ออมจะป้ายวันนี้นะคะ คืออะไรกันนะจ๊ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ รับต้อนรับนับถอยหลังเฉลยก่อน 5 4 3 2ทาดา โอ้โห เยอะไหมล่ะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ชืดชัดไหมเอ่ย Mercy วิตามินซี Melasma and Dark Spot Serum นั่นเองค่ะ I love มากที่สุดเลยอ่ะ คือตัวนี้ที่ออมเลิศนะคะ ตัดสินใจซื้อก็คือตอนแรกก็ลองใช้แค่ซองเดียวแหละเธอ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใช้ไปใช้มาเธอเอ๋ยตรงเนี้ยคือมันจางลงจัดมาเลย6ซอง ซองเดียวไม่เคยพอนะคะ ทุกคนค่ะ ซองเดียวไม่เคยพอเลยค่ะ
เรียกง่ายๆเลยก็คือเมอร์ซี่วิตามินซีนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า เขามีสารบำรุงผิวที่ผ่านเทคโนโลยีขั้นสูงมาก ช่วยจัดการฝ้ากระจุดด่างดำและคือ texture นะคะ ทุกคนค่ะ เห็นครีมเขาไหม คือเขาจะซึมซับเข้าผิวได้อย่างไวมากเลยนะคะ เป็นเนื้อครีมขาวอ่อนๆนะคะ นี่ลองเกลี่ยดูปุ๊บก็คือซึมเข้าผิวไปเลยนะ และที่สำคัญคือรักษาและก็ดูแลได้อย่างตรงจุดเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนี้เอาเลยนะ ลดความหมองคล้ำเนี่ยคือแบบ number one เลย ผิวออมนี่ดูกระจ่างใสขึ้นรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยเขาเข้าไปช่วยในเรื่องผิวทำให้ผิวสว่างใสแล้วก็คือดูดซับดูดซึมความเขาเรียกว่าความตึงของผิวอะเอ้ยล้ำลึกมากเลยทุกคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีสารสกัดที่เป็น PHA จากธรรมชาติด้วยผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ และมีประสิทธิภาพมากกว่า AHA ด้วยไม่ระคายเคืองด้วยนะคะ
มีความชุ่มชื้นปกป้องการเกิดริ้วรอยสารสกัดจากเปลือกส้มที่ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียน ได้ถึงเวลาแล้วล่ะจ้าทุกคนค่ะ เรามาดูแลผิวกันดีกว่านะคะ ดูแลผิวอย่างปลอดภัยจ้าทุกคน มาสรุปฟังให้ง่ายเลยนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ น้องช่วยเรื่องอะไร ฝ้าเอยกระเอยจุดด่างดำเอยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ คิดจะใช้เซรั่มนะคะ นึกถึง Mercy วิตามินซีเมลาสมานะคะ and Dark Spot Serum วิตามินซีที่ขายดีอันดับหนึ่ง ตอนนี้ราคาซองเพียง 59 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันเลยนะคะว่าใครได้ใช้แล้วทุกคนจะติดใจเลยค่ะ แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามช่องแม่ออมด้วยนะคะ ว่าวันนี้จะมาป้ายพิกัดอะไรเด็ดๆอีกนะคะ อยากจะบอกแค่ว่าสิ่งที่เอามาป้ายของดีทั้งนั้นเลย
ออมกล้าท้าให้ลองเลยนะคะ 2 สัปดาห์ถ้าฝ้าใครดูไม่จางลงนะคะ แอดมาเลยทักมาหาออมได้เลยนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เรามาช่วยกันหาสาเหตุกันนะคะ เซรั่มทาฝ้าสูตรวิตซีเข้มข้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยจัดปัญหาฝ้า จัดปัญหาจุดด่างดำนะคะ ให้ดูจางลง ปรับผิวดูกระจ่างใส ผิวชุ่มชื่นดูอ่อนวัยแล้วก็ผิวดูเรียบเนียนด้วยนะคะ เพราะเขามี Melasma Dark Spot Solution นะคะ 0% สเตียรอยด์ซิลิโคน พาราเบน ไม่มีแน่นอนเลยนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้หลังล้างหน้านะ หยดเซรั่มเพียง 1-2 หยดเท่านั้นให้ทั่วใบหน้านะคะ ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของน้องเขามีวิตามินซีและมี PHA อันนี้ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเลยนะคะ แล้วก็มีแพลงก์ตอน น้ำมันทานตะวัน และที่สำคัญนะคะ มีเติมความชุ่มชื่นวิตามิน B3 ด้วยจ้า พิกัดสั่งซื้อหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าแบบซองราคา 59 บาท แบบขวด 490 บาท
แบบซองก็หาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ ที่เซเว่นใกล้บ้านของเรานี่เองก็คือไม่ได้ไกลเลย
แบบขวดก็Watsons Shopee Lazada TikTok Shop และ Konvy ค่ะ ลองเปิดใจใช้น้องดูนะคะ สัก 2 อาทิตย์แล้วคุณจะติดใจและรู้สึกถึงผลลัพธ์ที่มันได้นะคะ คือมันว้าวมากเลย ต้องไปซื้อจ้า